สวัสดีค่ะพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่องฝ้ายนิลุบลลำเพลิน Official ค่ะได้ยินข่าวว่าในก่อแอดมือนี่ว่าอลังการแห้งบ่ชุดลูกสาวเฮา
ใช่ ใช่ครับสวยมากนะครับ
วันนี้ชุดอุ๋งอิงอลังมากก็ต้องเจอฝ้ายนิลุบลเลยวันนี้ ฝ้ายนิลุบลจะมายืนทวงเอาคักๆเลย
มายืนรอแล้วนะครับตอนนี้
สุดๆไปเลย เอา ธรรมดาบ่ได้เด้ เขาต้องใส่ออกมาแบบเป็นต้องเป็นภาพจำทั้งชุดทั้งเกิบ ก็คือฟักใส่ไหไว้คนก็จื้อได้ว่าเป็นฝ้ายนิลุบล
เออ ซิกเนมา
บอกแล้วนะอุ้งอิงก็สิมักบอกว่าแม่ออกจากเต้นน่ะแต่งตัวให้มันเรียบร้อยเนี่ยมันเรียบร้อยแล้วได้นี่ลูกสนอก แล้วก็มักมาโจกหน้าโจกหลังเฮาอันว่าเฮาใส่เสื้อในบ่ใส่ซัพพอร์ตบ่โจก ต้องเช็คความเรียบร้อยเด้จะว่าเป็นจังได คือจังอัน คือจังแม่เป็นคนบ่เคียมคักกับบ่เคียมอีหลีล่ะมันรู้ นั่งรู้นั่งก็เลยแบบว่าต้องเช็ค หาลางมือบ่ใส่กางเกงอีหลีเด้
บอก
ย่างออกมาใส่แต่ซัพพอร์ตนั่งก็มาเช็คเบิ่งนั่งก็มาฮือเบิ่ง
เออน่ารัก
แม่คือบ่ใส่กางเกงแม่ใส่อยู่ ใส่เป็นซัพพอร์ตออกมานะกับถุงน่อง นางก็จะมาทวง แม่คือบ่ใส่กางเกง แม่คือบ่ใส่เสื้อแม่ใส่เสื้อในบ่นี่แม่นั่นแม่นี่บ่ได้ไปใส่จักเที่ย อันนี้ก็เลยต้องแต่งตัวให้แบบเรียบร้อย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ชุดที่มันปิดมิดชิดมากๆมันจะ
ตอนนี้ครูเอเข้าไปเช็คความเรียบร้อยแล้ว
ถอดยาก มันก็จะถอดยากนะคะ เพราะว่าน้องฝ้ายทำผมเสร็จแล้ว สวัสดีทุกคนนะคะ ขอโทษที่หายไป1 วันนะ เมื่อวานนี้ ท้องเสีย วันนี้ก็ยังท้องเสียอยู่นะ แต่ว่า กลัวทุกคนคิดถึงก็เลย กลั้นใจออกมาแล้วจะไปเข้าห้องน้ำ ตอนนี้คือแสบท้องมาก แต่ว่ายังสู้ค่ะสอดแจ้งสบายมาก ปวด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  ปวดปวดปวด แต่มันมามันจะ คันมามันต้องมา หมู่บ้านนี่จะไหนจะไปยืนเบิ่งกันกินข้าวไม่เอา นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ละบ้านไปยืนเบื้องหน้าไปยืนเบื้องหน้าพี่ยังสิล่ะ
ไปห้องกันเลย หมายว่าเอ๊ะผู้ใดคืองามแท้
ยืนเบื้องหลังก็ยิ้มใส่เฮาแบบฟิวเซลใช่ไหม เมื่อวานนี้น้องไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้างานบอสโจมากับแอดมินนะคะ มาหอดมายืนยวนข้างๆแล้วก็เลี้ยวว่างหน้าหนูแล้วก็ยิ้มใช่ไหมพี่น้อง ยิ้มเฮ็ดหยัง <laughs> ไม่ยืนว่ากันกินข้าวเฮ็ดหยังสิเข้าหลังงานก็บอกเข้า แต่ว่ามายืนซ้อมกันกินข้าวอยู่โอ้ยเงิดไหลายบอสโจ แกงมากสิกินคำใหญ่ก็บ่กล้าปะนี่แล้วยืนเบิ่งคักหลาย เงิด บุ้ย
อันนี้คือเตรียมพร้อมค่ะ
ดงยูทูบเบอร์ เอามันยังมานี่
แม่พญา
มาแล้วแม่ยังแยก
โว้ย
ว้าย
นี่หัวขาว
น่ารักก้า
มันม่วงมันม่วง
เศร้าไปกินข้าวหน้างานแล้วสร้างไอโจไปยืนเบิง
มันหายอยู่นี่เนาะ
ออกมาได้ดาราทา
มันหายอยู่นี่เนาะมันจีบไหว
ไทยดาราทาก่อนโอ้ย ไอ้ไทยในเด้อค่ะโอ้ยจะมันเขามาไกล เออน้องมันม่วง เฮึบเฮึบโยโยโยเฮเฮโย จ้าเป็นอีหยังกันสามคน
ไปลูกเฮงเฮงปังปัง สารวง สารวง
สุดสาวละวงพะนะอ๋อ เมื่อนั้นไฟนี่รูบนใส่แบบนี้มาแล้วก็ทวงจะบ่ได้เศร้าใส่ตัดมาได้ใส่เทียเดียวย้อนบอสโจทวง ต่อไปนี้ฝ้ายนิลุบลจะเลิกไปกินข้าวหน้างานแล้ว
หัวหน้าเดินไปยังไงไม่รู้
สั่งบอสโจไปยืนเบิ่งยามกินข้าว เอิดมั่งไปเหรอไปยืนเบิ่งกันกินข้าวน่ะ โอ้ย เอาเสียไปใส่แล้วบัดนี้ โอ้ยเขามาทั้งพี่ ทำไมยังบัดนี้
กาเลีย
โอ้ย เลียนหันหันเลียนหันหัน สุมินตาคาเฟ่ มาแล้ว จบมอนไหนรีบแลนลงมาเนาะเป็นไรล่ะ อุ้ยวันนี้เขาหัวหยองเหมือนกันเลยอ่ะ อุ้ยวันนี้เราหัวหยองเหมือนกันเลยลูกแม่ก็หยอง เนี่ย มาสวนเถอะเนาะ ไม่ใช่แองจี้มื่อนี้บ่มีเสียงกรีดบ่ได้แล้วกรีดมือนั่นเสียงแหบเลย
มันได้จีแห้งๆมันบ่ติดได้หรอป่า
เลิศมันเลิศขึ้นอย่างนี้เด้อ
มันต้องว่าแต่แห้งๆจังซี่
มันต้องกรีดใจ เมื่อนั้นฉันกรีดใจกันก็ไม่แอง
แห้งนึงมันบ่ติดตาม
เลิศ ที่สุด
แต่แห้งมันโต
โอ้เอาพี่ตัวนี้นะคะ
บ่เมื่อนั้นบ่ได้ว่าซื่อๆได้กรีดพี่ก็ไม่แองจี้กรีดใจ
สาวสวยมาก
ที่กรีดว่ามันยังได้หนี EDM เย้ นี่บอสาววิกตอเรียซีเคทอ่ะ เฮิบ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 เอามันสิติดแล้วมันสิติดแล้ว เขาสิรอดบ่มื้อนี้เขาสิรอดบ่
มาสิรอดต่อ มันต้องรอดเด้มันต้องรอดเด้
เขาต้องรอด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 
มันต้องรอดมันต้องรอด
ลิขสิทธิ์ต้องเฮ็ดอีหยังเข้าบ่ได้
แมน
เย้ ไปไป ตกมาปีนี้เป็นสาวเพื่องเบิ่งใส่อีหยังกะงามใส่อีหยังกะเต็ม สูงขึ้นกี่เซนนี่ปีนี้นี่
2 มิล
สูงขึ้น2 มิล โอ้ย เตรียมจะขึ้นเวทีกันแล้วค่ะ สาววิกตอเรียซีเคทของแม่
ยังจะใส่หูกระต่ายเนาะ
เออใจหอนหัวกระต่ายค่ะแม่นเดินแบบซับซับนี่ บนแคทวอล์กนี่คือ
ซับยัง
ใช่เลย
เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิม
อุ้ยวันนี้เขาหัวหยองเหมือนแม่เลยแม่ก็หัวหยองหัวลอนนะ วิกแม่ก็หัวลอนนะวันนี้วิกลูกก็หัวลอน
น่ารักมากเลยอ่ะใส่กล้องผมวันนี้คือจบเลยอ่ะ
ใส่อุ้ยใส่กล้องผมใช่ใส่กล้องผมแล้วก็ทำหัวลอนลอน
แม่ทำบ้างสิพี่หมอนสีอันนี้ให้มันแน่น
ติดอันนั้นให้แน่นๆให้เขาหน่อย มันก็แน่น
ก็แน่นเกิน
<laughs> โอ๊ย
มันเป็นยังไง
ผม โอ๊ยตกมาปีนี้เป็นสาวเจินเทินพี่น้องเอ้ยใส่อีหยังกระเต็มกระง่าม
ที่โฟนออกด้วย
ขี้พ่อก็ออกด้วยเหรอ กินข้าวกับอะไรทำไมขี้พ่อมันออกได้
ว่ากินข้าวกับอะไร
ฝ้ายนิรุบลท้องเสีย2 วันแล้ว <laughs> พอมีหอนแห้งสิเฮ็ดอีหยัง มาถ่ายคลิปหอดบ่ได้หมู่บ้านนี่ ไปแล้วพบปะกันไหมค่ะพี่น้องนี่ มาหน่อยเอ้ย
สมมุติว่าลองกันสวนกันกับพ่อเว้าจะเป็นจังได
ม่วน
สุดกับสีม่วงนี่นี่
ไฟกับม่วง
ตาไฟออกมากับม่วงป้าดปล่อยเงิน
อาจารย์ไฟม่วงใส่ลวกข่อยคักลวกข่อยเล่นหนาม่วง ชุดกับม่วง
เด้อแม่ หนัก
พวนเหรอขมแมวไว้ลูกขมแมวไว้อย่าตดแตกกับพ่อ <laughs> ยืนดีๆนะคะวัยรุ่น โอ้ยจะมันประยุทธ์ซื่อๆลูกลิงลูกข้างพี่น้องเอ้ย
หมายความว่า
วิถีเซเลบ
เจ้า
เหมือน
วิถีเซเลบ
เป็น
ลูกกูเหมือนกูลูกกูเหมือนกู สดๆไปเลย อันนี้กับแผนกอยู่ ย่านแต่คนบ่เสียบ้าน กับไม่หน่อยกับบ่ดื้อแม่มันดื้อเด้ผู้ใดจันนี่หน่อยๆ
เกิดที่หลักค่ะมันบอกคือเขา
<laughs> อยู่น้ำพ่อไหล
ป๊าด บังไปเห็นนี่
ไม่ยังทั้งใจทั้งปากป้องหัวข่อยให้
มันเงยหน้าบ่ได้ย่านมันนั่นย่านบิ๊กเนี่ยเอาล่ะพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะมาส่งอีหลาหน่อยเสร็จสับเรียบร้อยค่ะ
ส่งต่อให้กับเรียบร้อย
สวัสดีครับ
เรียบร้อยแล้วขึ้นห้าไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว ผ่านไปแล้ว1 แมตช์
ผ่านไปแล้วหนึ่งแมตช์แมตช์ต่อไปคือ
มีเปลี่ยนชุดอีกอยู่บ่
บอบไดเปลี่ยน
เดี๋ยวเรามาทำความรู้สึก
มันนี้บไดใส่สุดเหลือง
เออ
เป็นไงครับวันนี้ชุด
เออ
วันนี้เหมือนมันม่วงมาก
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราต้องทำเข้าใจแต่วันนี้มาในลุคอะไร
วันนี้เรามาในคอนเซปต์อะไรคะ
วันนี้เรามาในคอนเซปต์
อย่าบอกว่าเทเลทับบี้นะ
อีหยังงู
มันม่วง
มันม่วง
เอาเรามาในคอนเซปต์ Victoria's Secret บอก
Victoria's Secret น้ำหอม Victoria's
ไปแล้วพี่น้องพบกันไหมค่ะ
ได้แดนเซอร์ใหม่แล้ว
อะไรแม่
ได้แดนเซอร์ใหม่แล้ว
ใคร
เอ
จบไหม เดี๋ยวพี่หมอนเคลียร์เองต่อไป
เออ
กินเงินเดือน30,000ดีๆพ่อมักเนาะมักมาเรียนเปลี่ยนสูตรเนาะ
แถวหน้าใครขาดเดี๋ยวเจอ
เจอเลย
เจอแน่
ผู้ใดเต้นบ่คือข่อยผู้นั้นผิด
คราวหน้าใครขาด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวคราวหน้าใครขาดพี่บอกกับพี่ที่จะขึ้นเอง
มา สมมุติว่า วันนี้เต้นท่าหนึ่งพรุ่งนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
ไม่เหมือนเดิมนะ
เต้นคือตาม feel นะ
เออใครเต้นไม่เหมือนเราเท่ากับ
ผิด
เออ
แต่ว่าเพื่อนเต้นเหมือนกันหมดเลยนะ
ไม่ เก้าคนเต้นเหมือนกันแล้วพี่หมอนเต้นไม่เหมือนเพื่อน
คนเดียว
เก้าคนนี่คือ
ผิด
ผิด
<laughs> โอเค
โอเค
จบ
จบ
ให้มันจบจบไป โอ้ยไปแล้วพบกันไหมครับพี่น้อง
บ๊ายบาย
ไปดูแลหลานหน่อยก่อนค่ะไปของน้ำพร้อมไปแล้วบ๊ายบายค่ะ